เผยโมเมนต์แอฟทักษอรต้อนรับทิมพิธาน้องพิพิมหลังเดินทางมาแสดงความอาลัยคุณพ่อ สำหรับในวันนี้ ห้า ตุลาคม ทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ได้พาลูกสาวสุดที่รักน้องพิพิมมาร่วมแสดงความอาลัยกับการจากไปของคุณพ่อแอฟทักษอร โดยล่าสุดทางด้านผู้ใช้ ไอ จี โพลิพัทจัดให้ได้ออกมาโพสต์คลิปวินาทีขณะที่ทิมพิธาเดินทางมาถึงงาน ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าแอฟทักษอรให้การต้อนรับและดูแลลูกสาวของทิมพิธาเป็นอย่างดีอีกด้วย เอาเป็นว่าเราไปชมคลิปวิดีโอกันได้เลย